สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตใจ เราก็นำเรื่องทั่วๆไปเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆขยายธรรมะในบางส่วนให้เข้าใจง่ายให้ปฏิบัติง่ายและสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตนี้เราไม่ไปพูดกันที่มันไกลตัวแล้วทำไม่ได้แล้วก็คุยกันฟุ้งไปนะครับอันนั้นเราไม่ทำคือช่องนี้นะครับเอาแบบกันแบบง่ายๆและปฏิบัติได้และเห็นผลนะครับจะเห็นผลมากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับบุคคลครับ อยู่ที่หลักอิทธิบาทสี่ นะครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ทางโลกหรือจะเป็นวิชาทางธรรมะปฏิบัติหลักอิทธิบาทสี่นะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาขี้เกียจแปลนะครับก็มีความตั้งใจมีใจจดจ่อมันพยายามปฏิบัติ แค่นั้นเองครับ แต่ก่อนที่จะทำอะไรนั้นเราต้องศึกษา หาความรู้จริงๆมา มาเป็นเกณฑ์ก่อนแล้วเราจะได้รู้นะครับว่าเราควรจะปฏิบัติอะไรอย่างไรนะครับ ผู้ชมหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะโชว์ผู้ชมหรือผู้ไม่ชมก็แล้วแต่ที่ เกิดเป็นคนบนโลกใบนี้ก็มีความรู้สึกอยากจะเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นในสิ่งที่มันลี้ลับจริงๆแล้วที่บอกว่าลี้ลับนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ถูกเปิดเผยนะครับ โดยกว้างก็จะเห็นได้เป็นบางคนบางกลุ่มคนเท่านั้นนะสิ่งเหล่านี้จึงเรียกว่าลี้ลับยิ่งลี้ลับลึกลับเท่าไรยิ่งอยากเห็นอยากรู้นะครับบางคนเห็นแล้วก็กลัวบางคนไม่อยากเห็นเลยเพราะความกลัวแล้วก็ลุ้นระทึกสนุกนะฮะโดยเฉพาะเรื่องผีเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกนะครับคนเห็นผีมันก็มีอยู่สองประเภท อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะประเภทแรกก็คือคนที่ ผีเขาต้องการให้เห็น ประเภทที่สองคือสามารถบังคับจิตให้เห็นได้หรือทำจิตให้สู่อุปจารสมาธิ จิตมันก็จะเห็น ก็มีสองพวกใหญ่ๆทีนี้มีอีกคนหนึ่งนะฮะที่อีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่จิตดวงจิตเขาใกล้ตายนั่นแหละ ที่เขาใกล้จะดับสังขารเนี่ยแล้วเขามองเห็นนะครับทำไมเขาถึงมองเห็นครับคนที่คนป่วย ใกล้จะสิ้นลมหายใจเนี่ยที่เขาเห็นได้เพราะว่ากำลังใจเขาตอนนั้นเนี่ยไม่มีความอยากครับ ไม่มีความอยากอะไรเลยจิตมันวางหมดเลย นะครับก็เรียกว่า อารมณ์นิวรณ์ห้ามันไม่เข้ามาขวางจิตเลยจิตมันก็สะอาดอยู่ตอนนั้น เพราะจิตสะอาดมันก็สามารถที่จะเห็นได้ หรือเขามาแสดงให้เห็นตอนนั้นเลยก็ได้เขามาจริงก็มีเพราะตอนนั้นจิตมันสะอาด เป็นอุปจารสมาธิ อ่าทีนี้การเห็นก็มีเห็นมากมายหลากหลายแบบนะครับคุณครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าการเห็นตอนที่จะสิ้นลมเนี่ย มันสามารถบ่งบอกภพภูมิที่จะไปได้เหมือนกันนะครับการเห็น สมมุติว่าเห็นภาพสมมุติว่าคนที่เรารู้จักนะครับเขาบอกเขาเห็นนู่นเห็นนี่ทีนี้ภาพที่เขาเห็นเนี่ยถ้าหากว่ามองเห็นป่าไม้เนี่ย ถ้าเขามองเห็นป่ารกทึบเต็มไปหมดเลยอันนี้แน่นอนครับไปเกิดเป็นสัตว์ในป่าสัตว์ป่า นะครับผมจะพูดแบบย่อๆเลย แต่ถ้าเห็นเปลวเพลิงเปลวไฟนะครับอันนี้ไปนรกแน่นอน ไปนรกแน่นอนแต่ถ้าเห็น เจ้าหน้าที่นุ่งโจงกระเบนสีแดงนะครับเสื้อไม่ใส่ถือหอกถืออาวุธอะไรก็แล้วแต่ถ้าเห็นเหล่านี้ไม่ต้องไปตกใจกลัวครับ ปฏิบัติตามท่านไปเลยถึงไม่ปฏิบัติตามท่านอำนาจท่านสูงกว่าอยู่แล้วต้องไปกับท่านครับเพราะว่าเขาเอาไปเนี่ยเขาเอาไปสอบสวน นะครับเอาไปสอบสวน เดี๋ยวมีเรื่องคุยอีกเยอะแน่นอนแต่ว่าวันนี้ผมจะคุยแบบย่อๆก่อนไปกับเขาครับ จงดีใจที่เจอเจ้าหน้าที่ อ่า โจงกระเบนแดงนะ แต่ถ้าไม่เจอนี่ไม่รู้แล้วแต่ยถากรรมนะครับเพราะว่าหากเราไม่ได้ปฏิบัติจิตจนเคยชิน อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวหากเจอโจงกระเบนแดงผมก็ย้ำ อีก ภาพที่ปรากฏนะครับทีนี้มาปรากฏเป็นภาพที่พวกเห็นพวกเทวดาบ้าง เห็นเทวดามาเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าสวมเครื่องแบบแพรวพราวระยิบระยับมีชฎาแหลมมาเลยถ้าเห็นแบบนี้เยอะๆนี่ไม่ต้องกลัวครับอันนี้ไปเป็นเทวดาหรือไปเป็นนางฟ้านั่นเองเขามารับ นะครับอันนี้เขามารับแสดงว่ากำลังจิตดีมาก บายพาสขึ้นสวรรค์เลยไม่ต้องไปกับ ชุดแดง แต่ถ้าเห็นพรหมนะครับในจิตเห็นแต่งตัวเหมือนเทวดาทุกอย่างเลย ท่านลอยมาหรือมายืนให้เห็นเนี่ยแต่ในจิตมันรู้ว่าเป็นพรหมนะฮะจิตมันจะรู้เองจิตมันมีความรู้ของมันอัตโนมัติ ถ้าเห็นเป็นพรหมอันนี้แน่นอนครับ สิ้นลมปั๊บไปเป็นพรหมเลย นะครับ ไม่ใช่พรหมเช็ดเท้านะครับ ชั้นพรหม นะฮะไปเป็นพรหมส่วนใหญ่ที่จะไปเป็นพรหมนี่พวกนี้ก็จิตเขาอยู่ในอารมณ์ฌานอารมณ์ฌานเนี่ยคืออารมณ์ชินในความดีไม่ใช่เข้าฌานหนึ่งสองสามตลอดเวลาไม่มีใครหรอกครับ อันนั้นแคลงเข้าใจผิดตามตำราตำราบอกต้องเข้าฌาน ไอ้คำว่าเข้าฌานเนี่ยก็คืออารมณ์ที่มันเคยชินกับความดี นะครับพวกนี้ส่วนมากไปเป็นพรหม นะแต่ถ้าหากปรารถนาพระนิพพาน และปฏิบัติจิตให้มันถอยบางจากกิเลสได้ไม่แน่ครับจิตมันตัดตอนนั้นเลยก็อาจจะไปเป็นอรหันต์ได้นะครับอันนี้คือการเห็นพรหมแต่ถ้าเห็นพระพุทธเจ้าล่ะครับ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็อาจจะมาในรูปแบบของพระพุทธเจ้าที่ดวงจิตคนใกล้จะตายนั้นเขารู้ว่านี่คือพระพุทธเจ้าพระองค์ก็จะทรงมาแบบพระพุทธเจ้าที่ คนป่วยนั้นจะรู้ นะหรือแต่งชุด เครื่องแบบเต็มอัตรามาเลยทรงเครื่องพระนิพพานมาเลย หรือเห็นพระอรหันต์ท่านมา มากับพระพุทธเจ้ามาเต็มไปหมดพระเกจิอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์นะครับ อาจจะมาในรูปแบบพระสงฆ์บ้างอาจจะมาในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ไปแล้วหรือเราเห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้ครับอันนี้ ผมดีใจมาผมดีใจมากดีใจด้วยถ้าเห็นอันนี้ก็แสดงว่าท่านคนนั้นน่ะไปเป็นพระอรหันต์ขึ้นพระนิพพานครับ นี่คือภาพที่คนจะสิ้นลมเห็น หากเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระอรหันต์ท่านมานั่นแสดงว่า ต้องไปอยู่ดินแดนพระอรหันต์คือพระนิพพาน หมดหน้าที่แล้วไม่ต้องมาเกิดแล้วครับไม่มีอำนาจอกุศลใดๆจะมาวุ่นวายได้แล้ว หมดหน้าที่จริงๆครับนั่นแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการให้พวกเราไป นะฮะถ้าเห็นพรหมก็ไปเกิดเป็นพรหมแน่นอนถ้าเห็นเทวดานางฟ้าท่านไปสวรรค์ ชัดเจน แต่ถ้าเห็น ชุดแดงมาไม่ใส่เสื้อนุ่ง ผ้าสีแดงมานั่นแหละท่านไปสอบสวนที่สำนักพญายมยังไม่ต้องกลัวว่าจะต้องตกนรกโดนลงโทษ ยังไม่ต้องกลัวครับเพราะความดีที่เราปฏิบัติไว้มีท่านจะถามเราสามหนเอง แต่ถ้าเห็นต้นไม้ เห็นป่าเห็นภูเขา นั่นแหละ ไปเป็นสัตว์ป่าแน่นอน แต่ถ้าเห็นไฟก็นั่นแหละลงโทษในนรก นะครับนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนที่ลมหายใจจะดับของผู้ป่วย นะครับก็ จำเอาไปเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆหากคนรู้จักนะฮะที่เขาป่วยที่เขาใกล้จะสิ้นลมแล้วเขาบอกอะไรเรามาเนี่ยเราจะได้เข้าใจแต่อย่าไปพูดให้เขาตกใจนะครับพยายามนำทางเขาดีๆนะฮะนำทางเขาดีๆแต่การนำทางบางคนไม่เข้าใจไม่มีความรู้เนี่ยไปสร้างความเครียดให้คนคนป่วยอีกแทนที่จะไปสบายกลับกลายเป็น ไปแดนทุกขติภูมิอีก นะครับการนำทางต้องรู้ซึ้งถึงสภาวะจิตของผู้ป่วยด้วยมีจริตแบบไหนกันมาก่อน แล้วสภาวะตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในระดับใดแบบไหน แล้วนำทางให้เขาเห็นพระ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดีให้จิตเขามีความสุขให้จิตเขาคลายกังวลผมเองก็นำ คนสนิทที่ผมรักที่สุดนะฮะ ตั้งแต่พี่สาวนะครับจนสิ้นลม แล้วก็มาแม่ นะครับแล้วทั้งสองท่านนี้ทั้งแม่ทั้งพี่สาวเนี่ย ก็คงจะมีความสุขดี ครับส่วนพ่อนั้นผมไปไม่ทันแต่ผมก็ตามไปส่ง ก็คงจะไปดีแหละครับ ก็มีความสุขกับท่านด้วยนะครับ ก็นี่แหละคือการเห็นภาพตอนที่จะสิ้นลมหายใจ สามารถที่จะบอกได้ว่าจะไปสู่ภพภูมิใดในเบื้องต้นตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามให้นะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ จากคลิปแรกวันนั้นที่ยังไม่ได้พัฒนาอะไรเครื่องโทรศัพท์เครื่องเดียวมาทำคลิป จนมาถึงวันนี้ผมไม่ทราบว่ากี่ปีแล้ว คือผมทำไปผมไม่ได้รีบร้อน ผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ตามสภาวะนะฮะเราก็ต้องค่อยๆฝึกกันไปครับ ค่อยๆทำกันไปทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ จะให้ได้ตรงตามกันเลยทีเดียว เป็นไปไม่ได้ เราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อย่างสมเหตุสมผลครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆอย่าง หากสิ่งนั้นไม่เป็นภัยไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปเบียดเบียนสังคมแล้ว ขอให้ทุกท่านนะครับสำเร็จโดยง่ายครับ ขอคุณครูอาจารย์ดลบันดาลให้ทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จโดยง่ายครับ สวัสดีครับ